อากาศร้อนฉ่ำใช่ อากาศร้อนมากวันเนี้ย ร้อนแบบ ร้อนตับแตกเลย ร้อน ร้อนเกิน พี่สิวาเลิกงานกี่โมงคะ แต่เมื่อวานแต่เมื่อคืนฝนตกนะ เมื่อคืนฝนตกไหมคะแถวบ้านหนูฝนตกนะ แถวบ้านหนูฝนตกเมื่อคืนอะตกทุกคืนเลยแต่ตอนกลางวันไม่ตกแล้วเดี๋ยวเนี้ย กรมธรรม์ประกันภัยขึ้นจะคุ้มครองการสูญเสียอุบัติเหตุหรือความเสียหาย ไม่ตกสี่โมงครึ่งโอ๊ยหนูเลิกสามโมงครึ่งอีกชั่วโมงนึงหนูก็เลิกละ สามโมงครึ่งหนูก็ไปละหนูจะไปสอบ เหมือนเด็กมหาลัยเลยตอนเนี้ย ขอบคุณนะคะ ยังทำข้อสอบไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เจ็ดสิบสองความคุ้มครองการระเบิด ภายใต้การประกันภัย สวัสดีค่ะ พี่สิวาว่างเหรอคะ น่าจะว่างแล้วเนาะคนชอบเที่ยวสวัสดีค่ะ น่าจะว่างแล้วเนาะ พี่ต้อมสวัสดีค่ะ บอกฉันก่อนนั้นตอนที่ฉันรักแต่เธอหมดหัว ไหมสวัสดีค่ะพี่ชอบเที่ยว สวัสดีค่ะ พี่ชอบเที่ยว ชอบไปเที่ยวไหนบ้างคะ ชอบไปเที่ยวไหนบ้างคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องไลน์หนู พี่คนชอบเที่ยวเงียบเลย คุยได้นะคะ พี่พี่ user เข้ามาเราคุยได้นะคะ จิ๊กซอว์ไม่ได้หยิ่งนะ ไม่ค่อยได้ไปแล้วครับงานเยอะโอ้ยเอ็นดูว่าเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลยไม่ได้ไปเที่ยวแล้วเหมือนกันงานเยอะมากเลยค่ะทุกวันนี้ ทำงานอยู่ แน่ใจหรอ แน่ใจหรอคะว่าทำงานอยู่อ่ะเห็นนะ พี่อัสตินสวัสดีค่ะพี่โจสวัสดีค่ะจิ๊กซอว์ก็ทำงานอยู่นะเนี่ยอืม